ระดับตำบลชากบก ขอนำเสนอ ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด Best Practice เป็นกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า จำนวน สิบ ชั่วโมง โดยศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลชากบก ได้ลงพื้นที่สำรวจกลุ่มเป้าหมาย โดยเป็นประชาชนที่เป็นกลุ่มเกษตรกร ได้เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า จำนวน สิบ ชั่วโมง วางแผนและขออนุมัติผู้บริหารเพื่อดำเนินการวางแผนในการจัดกิจกรรม หลักสูตรการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า จำนวน สิบ ชั่วโมง โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน สามพัน บาท และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมขึ้น ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกลระดับตำบลชากบก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง หลักสูตรการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า จำนวน สิบ ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบ ตำบลชากบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการเข้าร่วมกิจกรรม การเพาะเห็ดฟางในตะกร้าจำนวน สิบ ชั่วโมงในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้นำความรู้ไปพัฒนาตนเอง ประกอบเป็นอาชีพเสริม และส่งเสริมสนับสนุนขยายผลให้ความรู้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ตำบลชากบก ที่สนใจเพาะปลูกเห็ดฟาง โดยได้นำการเรียนรู้ที่ได้ไปปรับใช้เป็นการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ย ใช้พื้นที่บริเวณสวนผลไม้ สวนยางพาราที่มีพื้นที่เพียงพอในการที่จะเพาะเห็ดฟางกองเตี้ย ซึ่งมีกลุ่มประชาชนที่เป็นกลุ่มเกษตรกรสนใจเป็นอย่างมาก เพชร เป็นประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า ได้นำความรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมไปขยายผลให้กับประชาชนในพื้นที่